ความสุขในชีวิตนะ
ความสุขเหรอคะ
ความสุขหรือความสุขความสุขความสุขอะ ว่าความสุขความสุขของหนูเหรอ
ไม่เตรียมหน่อยครับ
ช้อปปิ้งมั้งคะเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้พักผ่อนไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ความสุข
มีความสุขที่ได้แต่งตัวสวยๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง
อันนี้ความสุขชอบช้อปปิ้ง
กินเที่ยวค่ะ
แล้วกินเที่ยวหัวเราะสนุกสนานเงี้ยค่ะพี่
การได้ไป เดินห้างซื้อของที่ตัวเองชอบค่ะ
ไปตีแบดด้วยกันค่ะก็คือจะมีเพื่อนใหม่ๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ชอบหนุ่มเยอะ
มีหนุ่มๆเยอะแล้วก็มีแบบเพื่อนใหม่เพราะว่าเวลาบางทีจะมีตีบุฟเฟ่ด้วยอะค่ะ
คงได้ทำตามใจตัวเองโดยที่ไม่หนักหัวใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมนะ
น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การใช้ตังค์ของพี่การใช้ชีวิตอะ ครับ น่าจะเป็น การใช้ชีวิตที่แบบประมาณว่าไลฟ์สไตล์อะพี่พอเข้าใจปะ
ก็คือการแบบ ได้นั่งอยู่ร้านกาแฟนั่งอ่านหนังสือชิลๆในวันที่ไม่ค่อยเร่งรีบเท่าไหร่
ความสุขของผมก็คือได้เลี้ยงสัตว์ครับ ผมมีแมวอยู่ตัวเดียวครับชื่อเกมมารินครับ ตัวอ้วนมากเลยครับกินปลาทูวันละ 5-6 ตัวครับ นี่คือความสุขของผมครับ
ก็เห็นต้นไม้ ก็ชอบมีความสุขเห็นต้นไม้ที่สวนลุมเนี้ยต้นใหญ่เป็นต้นก้ามปูเนี่ยสวย
ความสุขของหนูเหรอ หนูชอบฟังเพลงร็อกหนูชอบดนตรีร็อกทุกอย่างที่เป็นร็อก หนูชอบหมดบนโลกนี้แล้วหนูแอบสักนะนิดนึง ของเราใช่แล้วก็ ไม่มีอะไรมากค่ะหนูชอบคือ แค่นี้แหละพี่ร็อกมันทำให้หนูมีความสุข แค่นั้น
ก็คือความสงบว่าลูก ทำจิตให้สงบไม่วุ่นวายกับเรื่อง กิเลสต่างๆโลภะโทสะโมหะทั้งหลายลูก
ไม่ต้องโลภไม่ต้องโกรธไม่ต้องหลง อยู่ในภาวะที่ปกติของมนุษย์ธรรมดาสบาย ขึ้นสวรรค์นิพพาน
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราไม่รู้สึกวุ่นวาย นะฮะคือนั่นคือความสงบของเรา และเป็นความสุขแล้ว ครับ
หนูก็อยู่กับครอบครัวเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็บ้าๆบอๆไปวันๆก็สนุกแหละ
ความสุขของผมก็คือความสุขที่ ได้ใช้ทุกวันอย่างมีความหมายได้ใช้ทำมาตื่นขึ้นมาทำงาน fulfill ความรับผิดชอบหน้าที่แล้วก็มีรายได้กลับไปจุนเจือเพื่อนฝูงครอบครัวมีเวลาให้กับคนที่รักแล้วก็ เหมือนให้ความกตัญญูกับพ่อแม่แล้วก็ตอบแทนเขาที่เขาเลี้ยงมา
ก็เอาใกล้ตัวเลยนะคะก็มีลูกค่ะท้องแรกก็ดีใจก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ จะพยายามเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดอะค่ะ ค่ะ
ก็เมื่อกี้เพิ่งหัวเราะกับคุณหมอค่ะพอดีคุณหมอโทรมาเลื่อนนัดผ่าคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลูกผู้ชายคนแรกด้วยค่ะก็มีความสุขอะค่ะที่มีเขา ค่ะ
การได้อยู่กับลูกสาว ทุกครั้งที่เห็นเขายิ้ม เหนื่อยแค่ไหนก็จะแบบว่า มีความสุขมากค่ะ
ได้อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
หัวเราะกับลูกครับ แค่ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเจอหน้ากัน พ่อให้กันดมก็หัวเราะแล้วครับ
ความสุขหนูคือได้รักใครสักคนหนึ่งค่ะ และรักเขามากที่สุดจะมีความสุขที่สุดในโลกเลยค่ะ
แค่เราได้อยู่กับคนที่เรารักมันก็มีความสุขแล้ว
หนูไม่ต้องการอะไรมากหนูแค่อยู่กับคนที่เรารักไปทุกวันอย่างนี้หนูก็พอแล้วแค่นี้หนูไม่ต้องการอะไร
ก็ได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักได้ไปในที่ที่เราอยากไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือการที่เรายิ้มให้คนคนหนึ่งแล้วเขาก็ยิ้มกลับมาหาเราอย่างเงี้ย
ความสุขครับ การได้ทำให้คนอื่นมีความสุขครับ
หัวใจยังเต้น ร้อนหรือเย็นต้องผ่านเส้นทางที่ร้าวราน ผ่านแดดลมฝนหมุนเวียนวุ่นวาย หัวใจยังเต้น ย้ำเตือนบางสิ่ง ให้เข้าใจ ชีวิตต้องเริ่มใหม่ ผ่านพ้นและเดินต่อไปอย่างรู้ตัว